ข้างนอก นะ มืดครึ้มเลยจ้าบรรยากาศ พาพี่น้อง โอ้ยเก็บบ้านเก็บช่องพี่น้องเอ๋ยอยู่บ้าน ทำไรกินมากมากมากพี่น้องมา นี่ค่ะ อาหารเราผัดหมี่จ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกัน มากินด้วยกันแซ่บๆจ้าพี่น้อง บรรยากาศก็ใส่พี่น้องเบิง บรรยากาศพี่น้องเบิงบรรยากาศข้างนอก ทั้งลมทั้ง หิมะ เย็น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  เย็นคักเย็นแน่พี่น้องมา มาหากินกันดีกว่าพี่น้อง กินดีกว่า มาหากินแซ่บๆแซ่บๆดีกว่า เออพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง